สวัสดีครับ ขออนุญาตแอดท่านด้วยนะครับ คือมีหลายท่าน มากนะครับที่สงสัยว่าไอ้ แม่เหล็กนะครับที่ อยู่ด้านหลังลำโพงอันนี้ครับ อืมจะเอาออกยังไงครับ ก็แล้วแต่วิธีมีบางคนก็เอาไปต้ม เพื่อให้กาว ละลายนะครับ แล้วก็เอาออก แต่สำหรับวิธีของผมนะครับ คืออย่างที่เห็นนะครับ มีอุปกรณ์ คือมีค้อน เล็กๆ แล้วก็มีไขควง ไขควง นะครับ ที่เป็นไขควงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ลำโพงนะครับ ตากแดดนะครับ ตากแดดเอาไว้สักประมาณ เอ่อ ชั่วโมงหนึ่งครับ เพื่อให้ความร้อนทำให้ กาวนะครับ หลุดร่อนออกมานะครับ หรือไม่ก็ละลายนะครับ หลังจากนั้นก็ อันนี้ผมตากแดดเอาไว้ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะ เอาออกให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผม ก็ กำลังทำมวลสารนะครับ ถามว่ามวลสาร บ้านผมหาง่ายไหมครับ บอกเลยว่าง่ายมากครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ ต้นวาสนาครับ ต้นวาสนาล้วนๆนะครับ แต่ละต้น นี่เป็นต้นวาสนานะครับ ขนาดใหญ่มาก อันนี้หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน แล้วก็ถ้าเป็นต้นขนุนแล้วก็อยู่ต้นคูนนะครับ ต้นคูนก็ออกไปแถวๆนี้แหละครับ มีอยู่หลายต้นมากครับ นี่ผมขาดแต่ต้นเงินกับต้นทองนะครับ ยังหาไม่เจอ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเหมือนกัน แต่เมื่อวานก็มีพี่คนหนึ่งเขาใจดีครับ เขาโทรมาหาผมละ ก็คงจะได้ในอีกวันสองวันนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมา ตรง เอ่อแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังรอคนที่มาถ่ายผมอยู่ครับ รอแป๊บหนึ่ง ไม่ละ ผมถ่ายผมเองดีกว่า นี่นะครับ หลังจากตากเอาไว้นะครับ เป็นเวลา ชั่วโมงกว่าก็ตอกเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทีเดียวหลุดเลย หลุดละ ข้างนี้หลุดแล้วนะครับ ก็ตอกข้างนี้ใหม่ นี่เห็นไหมครับ หลุดละ อันนี้หลุดแล้วนะครับ หลุดเหลือแต่อันนี้ใช่ไหมครับ หลังจากตอก หลังจากตากแดดนานแล้ว แล้วก็ วางให้มั่นเลยนะครับ ดูครับ แล้วก็ตอกเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ หลุดเลยครับ ทีเดียวหลุดเลย ต่อไปก็ด้านก้นนะครับ ด้านก้นแล้วก็เสียบเอาไว้ให้ดีครับแล้วก็ตอกครับ เห็นไหมครับ หลุดเลยครับ อันนี้ก็โอเคครับได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับแม่เหล็กตามที่ต้องการครับ ผมว่าบางทีไม่ต้อง เอาไปต้มก็ได้ครับไม่ต้องตากแดดนานก็ได้ครับเพราะว่ามีบางอันผมไม่ตากแดดเลยครับเอามาก็เจาะเลยครับ ได้แล้วครับ สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุก